สวัสดีครับ Culturian Podcast คลิปนี้แยกเป็น 3 ประเด็นนะฮะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับใน WrestleMania แล้วก็การได้แชมป์ของ Bobby Lashley หลักๆจะมีพูดถึงการเสียแชมป์จาก The Miz ไปสู่มือของ Lashley ต่อมาก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับทีม Hurt Business และสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของ Bobby Lashley ที่พูดถึงนักมวยปล้ำอดีตแชมป์โลกคนหนึ่ง ทั้งหมดก็จะอยู่ในคลิปนี้ฮะไปรับชมได้เลย มีข่าวด่วนแทรกเข้ามาครับ เป็นข่าวเศร้านะฮะ จิม ครอกเก็ต จูเนียร์เสียชีวิตลงแล้วในวัย 76 ปี ซึ่งจะเรียกว่าเขาเป็นคนหนึ่งเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่มีคุณูปการในวงการมวยปล้ำเลยก็ว่าได้ เพราะว่านี่คือโปรโมเตอร์ยุคแรกๆครับ จริงๆก็เป็นรุ่นพ่อเขานะฮะ จิม ครอกเก็ต ซีเนียร์ แล้วก็ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกที่มาสืบสานมวยปล้ำต่อก็ดูแลค่าย NWA ที่เป็นค่ายเก่าแก่ของสมาคมมวยปล้ำด้วย มาเข้าเนื้อหากันครับในคลิปนี้กับแชมป์ของ Bobby Lashley มาพูดถึงเบื้องต้นกันก่อนจริงๆอยากพูดถึง The Miz นะฮะถูก book ให้กลายเป็นพวก coward ไปแล้วครับหลังจากที่เอะอะเนี่ยจะหนีอย่างเดียวเลยนะคือจริงๆแล้วเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อตอนประมาณ 2-3 ปีก่อนมันก็จะมีช่วงนึงที่ The Miz อยู่ใน Division Mid Card คือเขาก็ปล้ำได้สนุกเลยทีเดียวก็สามารถอยู่ในระดับเดียวกับนักมวยปล้ำตอนนั้นที่มีแมตช์สนุกๆได้เลยครับอย่างเช่นเซธ โรลลิน ฟินบาเลอร์มียุคหนึ่งที่ปล้ำใน WrestleMania กัน3เส้าสนุกสนานเลยทีเดียวแต่พอถูก book ให้ถือ Money in the Bank ล่าสุดในปี 2020 แล้วก็เลยกลายเป็นนักมวยปล้ำที่ดูจะขี้กลัวมากขึ้นเหลือเกินวิธีปล้ำก็จะเปลี่ยนไปหรือเอาจริงๆเนี่ยมันมาในช่วงตอนที่ต้นปี 2021 นี้ด้วยซ้ำ มาเท้าความกันหน่อยนะฮะ The Miz ได้กระเป๋า Money in the Bank มาจากการท้าทายขอเจอกับออทิสที่เป็นเจ้าของตัวจริงชนะมาในศึก Money in the Bank แต่ว่าพอท้าทายกันด้วยเรื่องที่เหมือนกับ The Miz ไปกล่าวหาครับบอกว่ามันไม่คู่ควรแล้วก็ชนะได้ด้วยก็ได้กระเป๋ามาครองแทน มีโอกาสในศึก TLC ครับเหมือนจะใช้กระเป๋าไปแล้วแต่พลาดท่าแล้วก็เลยได้อดัมเพียสครับมาแก้ต่างให้บอกว่าการใช้ครั้งนั้นน่ะมันเป็นโมฆะเนื่องจากจอห์นมอริสันเป็นคน cash in มันผิดกฎผิดกติกาก็เลยทำให้ The Miz ยังต้องถือกระเป๋าต่อไป แล้วก็ดันไปสร้างเรื่องกับ Drew McIntyre หลังจากจบศึก Elimination Chamber ครับทำท่าจะออกมาอยู่แล้ว หลังจากที่ McIntyre ป้องกันแชมป์ได้ในแมตช์ Elimination Chamber 6 คน สภาพก็อิดโรยแทบตายอยู่แล้ว ก็ยังจะมีมือที่ 3 อย่าง Bobby Lashley มาอัดซ้ำ จากนั้นครับ The Miz ก็เข้ามา cash in ทันทีเป็นอันว่าจบเรื่องแรกนะการได้แชมป์โลกของ The Miz เรื่องก็เลยโยงไปถึงนักมวยปล้ำที่ออกมาก่อกวนในคืนนั้น หรือพูดตรงๆก็คือเป็น key man สำคัญมากๆที่ทำให้ The Miz ได้แชมป์เพราะว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยแม็กอินไทอาจจะยังพอฮึดสู้ไหว แต่พอคนนี้ออกมาแล้วด้วยพละกำลังก็ยากที่จะต้านทานก็คือบ๊อบบี้แลสลีย์ฮะและแน่นอนแลสลีย์ก็มีแผนในใจอยู่แล้ว ตามที่ AJ Styles เคยพูดเอาไว้ในก่อนศึก TLC บอกว่า ก็ช่วยช่วยเดอะมิสมันไปก่อนแล้วก็ค่อยชิงแชมป์จากเดอะมิสเพราะมันง่ายกว่าการไปเอาชนะได้แชมป์จากแม็กอินไทเยอะ ก็เลยเป็นอันว่าเดอะมิสที่เจ้าเล่ห์แล้วเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับหมากตัวหนึ่งไป ขณะที่แม็กอินไทก็ตามนั้นครับ ดูจะหลุดจากเนื้อเรื่องนี้ไปชั่วคราวหรืออาจจะถาวรเลยก็ต้องดูกันต่อไปใน WrestleMania ว่าดรู แม็กอินไทจะมีเนื้อเรื่องแบบไหน คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรแน่ชัดนะ เหลือเวลาอยู่อีกประมาณ 1 เดือนครับ กับอีก 1 ศึกใหญ่ เราก็อาจจะยังตัดสินไม่ได้ตอนนี้ว่าใครจะเดินเข้า WrestleMania ในฐานะผู้ท้าชิง ซึ่ง The Miz เนี่ยถูก book ให้กลายเป็นคนที่ไม่สู้คนไปซะแล้วก็คือได้แต่หลบหนีไปเรื่อยๆนะและหลังจากนั้นเขาได้เป็นแชมป์แต่ก็มีการท้าทายเจอกับบ๊อบบี้แลสลีย์ในศึก Raw ครับ The Miz ก็อ้างปวดท้องบ้างเจ็บนู่นเจ็บนี่บ้างไม่ยอมขึ้นปล้ำสักที พอโดนสั่งให้ปล้ำก็เล่นเอาแชมป์วิ่งหนีกลับหลังฉากไปดื้อๆให้เขาเอานับ10เพราะว่ามันเป็นการแพ้ที่ไม่เสียแชมป์อยู่แล้ว แต่ทีนี้แลสลี่ก็ตื้อครับตื้อจนมีแมตช์จนได้นะในคู่เอกเดอะมิสก็ต้องขึ้นปล้ำเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยจะโดนปลดแชมป์ทันที ซึ่งเรื่องมันก็วุ่นวายเข้าไปใหญ่นะครับเพราะว่าพอเชนแม็กแมนเห็นเดอะมิสเอาแต่หนีแบบนี้ก็เลยเพิ่มกติกาให้ครับเป็นการป้องกันแชมป์ในกติกา Lumberjack เอานักมวยปล้ำคนอื่นๆเนี่ยมายืนรอบๆเวทีก็เป็นอันว่าเสร็จครับเจอแบบนี้เดอะมิสไปไหนไม่รอดนะแพ้แล้วก็เสียแชมป์ไปแบบง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นแชมป์ปัจจุบันอยู่ที่บ๊อบบี้แลสลีย์และนี่คือการทำให้ทีม Hurt Business ครับนักมวยปล้ำ3คนมีแชมป์ติดมือกันหมดเลยภายใต้การดูแลของ MVP หรือนี่จะเป็นผู้ผลักดันให้ทีมนี้น่าสนใจ ก็ลองนึกย้อนไปนะครับว่าบ๊อบบี้แลสลีย์ในอดีตย้ายมาอยู่กับ WWE ในรอบที่2เนี่ยไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะแม้จะมีชื่อเสียงมาจาก Impact แต่ทว่ามัวไปมีบทกระจุกกระจิกเรื่อยเปื่อยมันไม่ได้มีอะไรสำคัญ เช่นเดียวกับอีก 2 คนก็คือเซดริกอเล็กซานเดอร์และเชลตันเบนจามิน 2 คนนี้ก็ถูกหนุนหลังให้มาร่วมกันเป็นทีม คำถามคืออ้าวแล้วมันเกี่ยวกับ MVP ตรงไหนที่จะผลักดัน เพราะว่าคนผลักดันจริงๆมันคือคนเขียนบทแล้วก็ทีมงาน MVP ไม่ได้เกี่ยวเลย เพราะ MVP ก็เป็นแค่ตัวละครตัวหนึ่งเท่านั้นที่ถูกเขียนให้เหมือนกัน แต่ลองนึกเล่นๆนะฮะ ถ้าเกิดไม่มี MVP อยู่ในเรื่องนี้ทีมนี้อาจจะกระจัดกระจายกันอยู่ เซนดิกอาจจะต้องพยายามแย่งบทเด่นกับพวกนักมวยปล้ำระดับใกล้เคียงกันอย่างริโคเชหรืออาลี เบนจามินอาจจะยิ่งแย่เลยนะ อาจจะมาเป็น jobber ให้ถูกอัดแล้วก็จบๆไป แต่พอมารวมกันในนาม Hurt Business ครับ ความเป็น faction มันก็ทำให้ดูดีขึ้นไปโดยปริยาย ยิ่งบ๊อบบี้แลสลีย์เนี่ยจากนักมวยปล้ำที่ต้องไปรับบททั่วๆไปห่างหายจากการชิงแชมป์เส้นหลักไปนานพอหลังจากที่เขาเสียแชมป์ US ใน Elimination Chamber แป๊บเดียวครับ ก็มีบทกับแชมป์โลกเลยและก็กลายเป็นการได้แชมป์ที่รวดเร็วมาก ทั้งๆที่บุคลิกก็เดิมๆนะไม่ได้ต่างไปจากสมัยที่เขาอยู่กับ Lio Rush ด้วยซ้ำ มันก็เลยมีความแตกต่างให้เปรียบเทียบกันครับว่าการอยู่กับ MVP เป็น faction ที่ชื่อว่า Hurt Business กับการที่มี Lio Rush เป็น Hype Man condition ของ Lashley ก็คือส่วนหนึ่งนะฮะ และอีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็น Hurt Business ที่ช่วยเขาได้ หลายคนก็เลยเอาทีมทีมนี้เนี่ยไปเปรียบเทียบกับทีมในยุคเก่าอย่าง Nation of Domination ใครทันกันบ้างก็ลองเม้นบอกกันหน่อยนะฮะ น่าจะเกิน 20 ปีได้แล้วทีมนี้ ก็เป็นทีมนักมวยปล้ำผิวสีเช่นเดียวกันเลย เป็นทีมที่มีสมาชิกหมุนเวียนกันมากมาย แต่ที่เราคุ้นๆกันก็จะเป็นยุคที่มีขุนพลได้แก่ฟารุก ดีโลบาว ก็อดฟาเธอร์ และเดอะร็อกนะฮะ มีช่วงหลังๆจะเป็นมาร์คเฮนรี่เพิ่มเข้ามาด้วย จริงๆสมาชิกมีเยอะกว่านี้มากแต่เอาในช่วงที่เขาเด่นๆใน WWF ซึ่งอย่างที่บอกไปครับมันเป็นทีมที่เริ่มจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับ Rocky Maivia ก็คือชื่อเดิมของ The Rock ขึ้นมา และเขาก็ยังได้รวมตัวรวมหัวกันหักหลังตั้งตัวเป็นหัวหน้าต่อจากฟารุกด้วย ความคล้ายกันเนี่ยถึงจะไม่เหมือนซะทีเดียวกับ Hurt Business นะ เพราะว่า Nation เองในสมาชิกขณะที่รวมทีมกันก็ไม่ได้มีระดับแชมป์โลกอยู่ในทีม แต่ก็อย่างที่บอกไปฮะอาจจะด้วยภาพลักษณ์ที่มักจะถูกเปรียบเปรยกัน และสิ่งที่มันน่าจะโยงไปได้คือสำคัญมากนะ คือเบื้องหลังของทีมทีมนี้ของ Nation of Domination ไอเดียคือ Black Movement ครับ คือการขับเคลื่อนของคนผิวดำขอขยายความนิดนึงนะครับว่าคนดำจริงๆแล้วเป็นคำที่ใช้ปกติในภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า black people ซึ่งใน background ของทีมทีมนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพรรคการเมืองหนึ่งนะชื่อว่า Black Panther ที่ต่อสู้ในเรื่องของคนดำด้วยกัน แล้วก็เพื่อปลดปล่อยและต่อต้านฝ่ายจักรวรรดินิยมอเมริกัน ความพอดีก็คือช่วงนี้เนี่ยเป็นกระแสการเรียกร้องของ Black Lives Matter ด้วยครับในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยก็เป็นยุคที่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นยุคที่สมาชิกของทีม Hurt Business ถือแชมป์กันทั่วหน้า กลับมาที่เรื่องมวยปล้ำกันต่อครับเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วหลังจากที่ Lashley ได้แชมป์ก็ดูจากสรีระรูปร่างกายภาพมันทำให้นึกได้เลยว่านี่คือคนที่แข็งแรงครับและแบบนี้มันก็จะต้องต่อสู้กับคนที่แข็งแรงด้วยกันใช่แล้วฮะและเมื่อเป็นเจ้าของแชมป์ WWE คนปัจจุบันก็ได้มีโอกาสไปให้สัมภาษณ์กับ Fox Sports ครับเขาก็ได้พูดถึงนักมวยปล้ำคนนั้น Lashley บอกว่าขอพูดถึงคนนี้หน่อยนะ The Beast ตอนนี้เขาอยู่ไหนล่ะเขาติดอยู่ในป่าหรือว่าแอบอยู่ที่ไหนสักที่หรือเปล่าพร้อมที่จะกลับมาหรือยังล่ะกลับมาแบบอลังการไปเลยเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆมาเลยทุกคนรู้ดีว่าเมื่อบร็อกเลสเนอร์กลับมาก็จะมีอะไรให้ทำอีกมากมายและฉันก็ยินดีต้อนรับก่อนหน้านี้มันเป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนบอกว่าอยากเห็นการต่อสู้นั้นเหลือเกินแต่อาจจะไม่มีวันเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการแต่วันนี้ฉันทำได้แล้วดังนั้นมันจึงแตกต่างออกไปเราจะได้เห็นและได้ดูว่า The Beast จะกลับมาเล่นเกมนี้หรือไม่ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นกระแสไปแล้วว่า Brock Lesnar จะกลับมาหรือเปล่าใน WrestleMania นี้มันจะต้องเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่แน่ๆเลยแต่เซอร์ไพรส์จะเป็นแบบไหนสัญญาของ Brock Lesnar เนี่ยหมดไปนานแล้วเจ้าตัวก็เงียบๆอยู่แต่ก็ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าไม่มีใครรู้ถึงการตกลงเบื้องหลังหรอกใน WrestleMania เนี่ยอาจจะมี Dream Match ให้เราได้เห็นจริงๆแล้วมีแน่ๆ1คู่ก็คือแชมป์ Universal ครับโรมันเรนปะทะเอดนี่คือ spear เจอกับ spear นะฮะที่ booking กันเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแต่อีกคู่หนึ่งที่หลายคนยังอยากเห็นเป็น Dream Match ด้วยก็คือ Brock Lesnar ปะทะ Bobby Lashley ครับสองนักมวยปล้ำตัวใหญ่แข็งแรงบ้าพลังมาเจอกันแบบเน้นๆใน WrestleMania โดยมีแชมป์เป็นเดิมพัน ตอนนี้ Lashley ทำสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะคือการถือแชมป์อีกไม่นานก็จะเข้า WrestleMania ก็ต้องดูว่าเขาจะถือไปถึงวันนั้นหรือเปล่าและบร็อก เลสเนอร์จะว่ายังไงตอบรับคำท้าและคำเรียกร้องของแฟนๆหรือเปล่ารอดูกันต่อครับ โอเคครับเราก็คงจะมาวิเคราะห์กันแบบนี้นะฮะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยก็ใกล้แล้วครับ WrestleMania ศึกใหญ่ของวงการมวยปล้ำ WWE แล้วก็อีกไม่กี่สัปดาห์ครับจะมีศึกที่ชื่อว่า Fastlane อันนี้ก็เป็นศึกคั่นก่อน WrestleMania นะฮะเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆแล้วเราจะได้เห็นกันค่อนข้างแน่ชัดเลยในศึก Fastlane ว่าใครจะถือแชมป์ใครจะมีเนื้อเรื่องแบบไหนเข้าใน WrestleMania เป็นช่วงวันที่ 21 มีนาคมนะฮะตามตารางที่ออกมาศึกนี้ยังไม่ได้มี booking ใดๆเลยแม้แต่แมตช์เดียวนะฮะอันนี้คือตามที่รายงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะก็รอดูกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ